บริษัทกิจการร่วมค้าคดีตึกสตง.ถล่มจัดพิธีมอบเงินให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 40 ราย ตามหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมสภาทนายความและผู้แทนกิจการร่วมค้าบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนและบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประเทศไทยจำกัดจัดพิธีมอบเช็คเงินสด 1 ล้านบาทให้กับทายาทผู้เสียชีวิตจากเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพังถล่มจำนวน 40 คนเป็นเงินรวม 40 ล้านบาทซึ่งเป็นการมอบเงินโดยไม่มีผลต่อคดีความในชั้นศาลครอบครัวและญาติผู้เสียหายยังสามารถที่จะเรียกร้องให้จำเลยชดใช้สินไหมทดแทนได้ญาติผู้เสียชีวิตหลังได้รับเงินก็ยอมรับว่ารู้สึกดีขึ้นมาบ้างแต่ว่าเงินจำนวนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะไปทดแทนกับชีวิตของคนที่ต้องสูญเสียไปได้ส่วนสตง.ตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่มีตัวแทนออกมาพูดคุยกับญาติจะมีเพียงบางครอบครัวที่ได้รับเงินเยียวยา 10,000 บาทจากนั้นก็เงียบหายไปค่ะ
ชีวิตคนคนหนึ่งอะนะเงินล้านเดียวเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ไม่คุ้มหรอกต่อให้ 4-5 ล้านก็ผมว่าก็ไม่อยากให้เขาเสียนะแต่ทีนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยมันก็ไม่รู้จะทำไงได้อยากจะบอกว่า ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย คุณไปหลบอยู่ที่ไหนมาทำไม เขาไปแถลงข่าวอะไรหลายๆที่อย่างสภาทนายความอะไรนะผมก็ไปแต่คุณยังไม่เห็นออกไป ร่วมแถลงข่าวกับเขาเลยอะอย่างวันนี้ก็เหมือนกัน อยากถามว่า คุณอะ ยังกินดีนอนหลับสบายอยู่หรือเปล่า
สำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตมีทั้งหมด 100 คนนะคะที่ผ่านมาก็มีการจ่ายเงินช่วยเหลือรอบแรก 12 ล้านบาท 12 ครอบครัวและวันนี้อีก 40 ครอบครัวที่เหลืออีก 48 ครอบครัวก็จะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดพร้อมกับชี้แจงเหตุที่จ่ายล่าช้าเพราะว่าก่อนหน้านี้มีหลายคนมาอ้างตัวเป็นครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิตจึงต้องมีกระบวนการตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ